จึ้ง ร้านกาแฟหนึ่งท่ามกลางภูเขา ท่ามกลางหญ้าท่ามกลางต้นไม้
อืม
เวียนหัว ยาดมได้ก็เจ้า แมวหนูเห็นหุ่นไล่กาไหมลูก
ข้างหลังข้างหลังหน้าใหม่
แล้วมา
หน้า
ถึงที่
ถ้ำหลวงแม่สาบ
ถ้ำหลวงแม่สาบแล้ว
ถึงยังคะ
ถึงไหน
ถึงร้านกาแฟยังคะ
ถึงร้านกาแฟแล้วมันสวยมาก คือจริงๆอะเห็นเห็นร้านกาแฟเนี้ยใน Facebook เนาะ
ไอจี
เห็นร้านกาแฟนี้ใน ไอ จี แล้วก็เลยคิดว่าเออมัน เออใกล้ที่พักที่เชียงดาว แล้วก็ระหว่างทางไปสะเมิง ก็เลยแวะมาหน่อย
แวะมาเนาะ อืม ไป
จึ้ง ร้านกาแฟหนึ่งท่ามกลางภูเขา ท่ามกลางหญ้า ท่ามกลางต้นไม้
อืม ไป
ไปลูก
สั่งกาแฟยังจ๊ะ
ยัง รอคิว แต่สั่งขนมแล้ว พี่ตุ๊ก คุณสั่งทุกอย่างที่เขามีใช่ไหมคะ
นี่ รู้จักนะฮอนดูรัสรู้จักไม่ไม่เออหมดเหลือคุกกี้อย่างเดียวดีใจไหมไม่ต้องทุกอย่าง
เออ
ดีใจไหม
ดีใจ
ปกติต้อง
ทุกอย่าง
แต่ตอนนี้เหลืออย่างเดียว
อย่างละหนึ่ง
งั้นเอาทุกอย่างที่เหลือ
ไม่ต่าง
ไม่ต่างนี่ ไปกินมาที่ ดับเบิลยู เลยได้รู้จักฮอนดูรัสไอ coincidence น่ะ
อืม
อืมอร่อย
เห็นเห็นโฉบ
แล้วเราเอา
ดี มัน คือมันเหมือนมันมี special ขนาดขนาดไอเนี้ยเป็นคาปูชิโน่อะมันจะมีแบบโรย cinnamon นิดหน่อยดีอะ แล้วบรรยากาศมันก็ยังแบบได้ธรรมชาติอยู่ รอบๆ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นมีความเป็น modern ก็ดีเนาะบรรยากาศเนาะ คุกกี้อร่อยมันเป็น soft cookie แมคคาเดเมีย แล้วก็ช็อกโกแลต แต่ว่าอันเนี้ยหมดไปแล้ว กำลังจะมาเพิ่ม
อ๋อ
<laughs> มันอร่อยเลยอะ
อร่อย
พี่ตุ๊กบอกอร่อยมาก ก็คืออร่อย
รายงานสถานการณ์สดตอนนี้กำลังจะไปสะเมิงนะคะ ออกจากร้านขาหมูแล้ว ดูสภาพเด็กๆ แล้วคือทุเรศจริง มันร้อนมากแต่ไม่มีที่แบบ อะไรที่มันแบบสีมินิมอลมีใจอีกต่อไปแล้วอะชมพูแป่นเลยอะ คอฟิตเตอร์สาวกำลังแบกเสบียงมาให้เรา
นิ้วเดียว
เวอร์มาก อีกสามสิบหกนาทีถึงแต่ตอนนี้คือ
ใช่ มาช่วงสิ้นปีจ้ะก็จะเป็นอย่างนี้ รถติด
รถติดอะแต่ว่าไม่ได้แบบ ติดมาก มันมีที่ที่แบบติดมากกว่านี้เนาะ
เออที่ที่เราไปแต่ละที่มันก็เหมือนมันไม่ได้เป็น มันไม่ได้เป็นจุดแบบพีคๆนักท่องเที่ยวจ๋าๆเนาะเพราะว่าก็อยากได้ความสงบ
แต่ให้ฟีลว่าเส้นนี้ทั้งเส้นดูแบบแบบนักท่องเที่ยวจ๋าๆอยู่นะ
อืม
เป็นแบบไร่สตรอเบอรี
ร้านอาหารอุ้ยมีร้านอาหารมิชลิน่เอยอะไรเอ่ย
ร้านอาหารฟาร์มแกะปางช้างอะไรอย่างเงี้ยดูแบบ
แต่ชอบอะชอบทางเพราะว่ามันเป็นต้นไม้อะ
เออเออเยอะๆคนละ
เออ
feel กับ
แล้วปลาทูสองตัวก็นอนอยู่
เชียงดาว ปลาทูสองตัวนอนฉ่ำ เห็นปลาทูไหมจ๊ะนอนฉ่ำเหมือนปลาทูแม่กลองเลยอยู่ในเข่ง อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ที่พักนะคะ ตอนนี้รายงานสถานการณ์แค่ครึ่งทางเท่านั้น ว่ารถติด <laughs> ไว้เจอกันที่
จริง
สะเมิงค่ะ
Right.
เราถึงสะเมิงแล้วจ้า ถึงสะเมิงแล้ว แต่ยังไงคะคนขับรถ
เขาเวียนหัว
เมาหัวก็เจ้า
เมาหัวขนาด
ทำไมถึงเมาหัว
มันเป็นจะอี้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 อ่ะ คือตอนแรกเป็นห่วงว่า passenger กับเอ่อ ลูกๆจะ เวียนหัว
กลายเป็นว่าตอนนี้
เฮาเมาหัวขนาด ยาดมได้ก็เจ้า
ได้จ้ะ ขับเองเมาเองงงวะ
ไข้ห้าขนาด
แหมทางโค้งอันตรายมันโค้งเยอะไง
เออมันโค้งแบบโค้
เนี่ยมันโค้งแบบ
งเงี้ยมันโค้งแบบ ฮึบฮึบอ่ะฉันว่าเพราะว่าวันนั้นที่ขับอ่ะ
โค้ง
ไปพวกแม่แตงพวกอะไรมันจะแบบโค้งสั้นๆมันจะเป็นโค้งทึกคึกคึกคึกเงี้ยแต่อันนี้มันแบบอย่างเงี้ยวิววิว
อ่า เออ
วิวมันเลยโค้งแบบ
มันโค้งกว้างไง ถึงเจ้าบ้านเจ้าหลงนี่ signature อยู่ที่
อ๋อนี่หลงเหรอ่
ใช signature อยู่ที่ตัวเห็นตัวไหม
เออดาราท่านหนึ่งนะ เราถึงที่พักแล้วที่พักที่นี่เขาก็มีเอาสัตว์เอาอะไรมากันหลายหลายครอบครัวเลยมีทั้งหมามีทั้งแมวมีทั้งลิงก็มี ก็จะเป็นบ้านแบบนี้แล้วก็บรรยากาศแบบนี้ นี่ และนี่คือบ้านของเรานะ นี่ แนนก็ไปจัด เอ่อที่นอนจัดห้องน้ำให้ สองตัวแสบอยู่ เด็กๆถึงแล้วนะ เดี๋ยวจะได้ขึ้นไปข้างบนแล้ว เขาถ่ายไอ้เขากางเต็นท์กันด้วยเหมือนจะมีคอนเสิร์ตแล้วเอาจริง
เขาบอกมีงานนะแต่ไม่รู้เรื่องอะไร
เมื่อไหร่เมื่อไหร่น่าจะพรุ่งนี้ป่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อุ๊ยเบลหนูเห็นหุ่นไลกาไหมลูกเกิดมาหนูไม่เคยเห็นเลยมาค่ะเบล แม่ก็ไม่เคยเห็น นี่เจ้าของที่จ้ะ ชื่อคุณหลง
ลอง
คุณหลง หลงอันนี้น้องลูก หลงก็คือตามชื่อเลยหลงมาที่นี่เนาะเขาก็เลย
อืม
เอ่อเลี้ยงแล้วก็นางก็แบบ friendly มากเขาบอกว่ารับแขกมากดูสิ เนี่ย
นี่ บรรยากาศเป็นไงบ้างคะ
ดีก็จะแตกต่างกับที่ผ่านมาก็คือหมอกเอยอะไรเอยอันนี้ก็จะเป็นข้าวเป็นทุ่งนาอะไรแบบนี้
กับภูเขา
กับภูเขา
เขียวดีเนาะ
โอ้แล้วเขาทำน่ารักนะเพราะว่าแบบ มันเหมือน บ้าน บ้านเก่าหลายๆหลังมาอยู่ด้วยกันแล้วก็ เออมันน่ารักอ่ะ ไม่ได้ประดิษฐ์อะเนาะ
อืม
เออเออเขาทำน่ารักดีอะเด็กๆก็ทนกับเราเนาะเอาจริงอะ ฮะ เราก็ไม่เคยคิดเลยนะมันจะทนเพราะว่าเอาจริงๆก็นี่คือเป็นทริปแรกแล้วก็ก็เพิ่งมารู้จักลูกจริงๆอะว่าแบบเออ นางก็ทน หรือว่านางจำเป็นต้องทน
เที่ยวไม่ชอบ ชอบเที่ยว
อ๋อ บาเบลทำอะไรลูกหืม เบล นี่มันดึกแล้วนะมันถึงเวลานอนแล้วลูก น้องก็นอนแล้วอ่ะลูกหืม หนูก็ยังจะดูวิวตั้งแต่เช้าจนถึงเวลานี้ หนูลูกมันเป็นเวลานอนแล้ว อืม อ่ะหันให้อีก เบลไปนอนไหมลูกแมวเอาตกใจ เหมือนกับยังไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่เพราะว่าข้างนอกก็จะคืนนี้ด้วยการที่จะเป็นสิ้นปีเขาก็จะระแวงนิดนึงวันนี้วันที่สามสิบ เขาก็จะมีแบบ ร้องเพลงมีอะไรนางก็จะระแวงนิดนึงก็จะดูไปข้างนอกตลอดเวลาส่วนอีน้องนั้น หลับแล้วจ้ะ นี่ น้อง ส่วนอีแม่นั้น ไม่รู้จะได้นอนไหมคืนนี้กี่โมงเพราะว่าลูกชายสุดที่รักยังไม่ได้นอน บรรยากาศดีมากนะ แต่เมื่อคืนไม่ได้นอนกันเลย ไม่ได้นอนเลยเด็กๆเพิ่งจะไม่ได้นอนตอน หกโมงเช้า สงสารบาเบลมากนี่เพิ่งจะมาได้นอนเอง แล้วผวาตลอดทั้งคืนเลย อารุณสวัสดิ์ทุกคน วันนี้ก็ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่เลย เพราะว่าอย่างที่บอกไปไม่ค่อยได้นอน เอ่อ ก็ประสบการณ์ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ มัน เสียดายมากเลย เพราะว่า เป็นทริป ส่งท้ายปีของเรา แต่ว่า มันดีหมดเนาะ สถานที่ก็น่ารักมากนะ จริงๆแล้วอะแต่ตอนกลางคืนคือไม่ได้นอนเลย เพราะว่า ทางทางเจ้าของเขามีการจัดปาร์ตี้หน่อยเนาะ แล้วก็ไปจนถึงตีสามตีสี่แล้วก็มีการจัดจุดประทัดกันด้วย เด็กๆก็เลยกลัวแล้วก็ ผวานิดหน่อย อ่า แต่ก็โอเคไม่เป็นไรหรอกมันก็ ยังไงมันก็ยังมี การเที่ยวอีกเยอะเลย แล้วก็ มันก็จะดีไปตลอดไม่ได้หรอก แต่ก็เอาจริงๆตื่นเช้ามาบรรยากาศมันดีนะ ดีเลยแหละที่นี่สวยเลย แต่แค่ว่าถ้าเอาสัตว์เลี้ยงมาอะไรก็อาจจะถามเขานิดนึงว่าจะมีงานไหมมีอะไรไหมอะไรเงี้ย เอ่อแล้วก็ตอนกลางคืนดึกๆก็ มีหมาแบบเห่า น่าจะเป็นหมาจากข้างนอกหลงมาเห่าแบบติกัดกันอย่างนี้เนาะ ด้วยการที่มันเป็นบ้านไม้มันก็เลยได้ยินเสียงดังมาก เด็กๆก็กลัวนิดนึง แต่ว่า จะให้ดูบรรยากาศของเช้านี้นะ เนี่ย สิ่งเสียงที่เราโหยหาคือแบบนี้ เสียงนก นี้เลย เสียงไก่ หนูเบลก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งคืนเลยใช่ไหมหนูเบล หืม วันนี้ก็อาจจะเสียงดังอีกทีนะลูกนะ มันการเรียนรู้นะลูก อืม นี่เจ้าตัวที่ไม่ค่อยได้นอน นี่ มันสวยมากเลยนะ คือมันเป็นนา ด้วย แล้วก็มีภูเขา มีหมอก ก็คือมีทุกอย่างอะสวย แล้วจริงๆเวลาช่วง นา ขึ้นเนาะ เขาเรียกว่าอะไร ข้าวขึ้นอะ แนน
ปลูกข้าว
ช่วงปลูกข้าวก็จะสวยมาก เห็นในรูปอยู่ เออ ข้างบนสวยอะเนี่ย เราก็มีพี่เลี้ยงบาเบลใหม่แล้วนะ คุณภูมินะ อันนี้คือดอกดอกเสี้ยนเขาเรียก อืม คุณคิดว่านี้คืออะไรคะ คือคิงคอง น่ารักคิงคองแบบนี้ คือสรุปวันนี้เราก็จะย้ายที่นอนจ้ะ
ดวงมันจะย้าย ดวงมันจะย้ายอะเนาะ
เขาก็พี่น้องพนักงานก็น่ารักนะเขาก็อธิบายเขาก็เข้าใจว่าอ๋อเออ
น่ารักมาก
มันเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยสัตว์ก็จะกลัวนิดนึงก็จะลองไปพักที่ไกลๆหน่อยนู่นซึ่งเมื่อกี้ไปดูห้องมาก็
สุด น่ารักน่ารัก
น่ารักแล้วก็มันก็จะเป็นปูนด้วยเนาะมันไม่ใช่แบบ ไม้จ๋าๆ
ไม่จ๋าเออ
อย่างเงี้ย มันก็อาจจะเก็บเสียงซึ่งก็รอลุ้นดูจ๋าว่าวันนี้จะยังไงเพราะว่าเขาก็ยังจะมีปาร์ตี้แล้วก็จุดประทัด
สิ้นปีอะเหรอ
ก็สิ้นปีใช่ แต่ปกติเขาก็บอกมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะมันก็จะเงียบๆอะไรเงี้ยเนาะ ดูซิว่าน้องตื่นหรือยัง
นี่ในกุญแจ
ฮะ ไปหน่อย เดี๋ยวหาน้องไหม
เฮ้ย นอนยาวแล้วเนี่ย หนู หนู ไอ้หนู ไอ้หนูนอนไม่ตื่นเลยเหรอครับ
ตอนนี้เรากำลังอพยพอีกแล้วจ้ะ ดวงมันจะได้เปลี่ยนสถานที่ทุกวันนะเนาะ น้อง ถึงห้องใหม่แล้วนะ แป๊บนึงแป๊บนึงนี่ก็ใจร้อนเหลือเกินแป๊บนึง เพื่อหนูจะได้สงบมากขึ้นไงลูกวันนี้ แป๊บนึง เราถึงห้องใหม่แล้ว สำรวจใหญ่จ้ะ ตื่นมาก็คือ ทันที นี่ก็คือพี่ตุ๊กก็คือย้ายเหมือนกันจ้ะ นี่คือบรรยากาศห้องตรงนี้ก็จะเงียบหน่อย ฝั่งนี้ ออกมาก็จะเป็นทุ่งจ้ะดอกไม้ ใครอยากไปเที่ยวมา เร็วๆเข้าเลยมา ใครอยากไปเที่ยวเข้าเลย น่าเบลจ้ะเมิร์ฟล่ะ เมิร์ฟไปไหม น้ำหนูไปเที่ยวไหมลูก ไปไหมลูก ไม่จ้ะ คนนี้ก็คนชวน
ไปไหนกันคะ
จะไปถ้ำ
ทำอะไรคะ
ถ้ำสะเมิง
ไม่ใช่
ถ้ำสะเมิง
ทำอะไรภูมิ
ถ้ำ
ชื่อทำว่า
สาบ
ทำสาบ
แม่สาบ
สาบเฉย
แม่ถ้ำสาบ
ทำสีลุง
ๆทำสิ
ถ้ำสีลุง
โอเค
ซึ่งภูมิก็จะไปดูนกที่นั่นค่ะ
ใช่ ภูมิไปดูเนาะ
แล้วสองตัวนี้จะไปทำอะไร
ไปดูภูมิอีกทีหนึ่ง
สองตัวนี้ไปสำรวจ
<coughs> ตอนนี้เรากำลังจะไป
แม่ตก แม่ตก
ถ้ำหลวงแม่สาบค่ะ ขออภัยคนข้างๆด้วยค่ะที่ information ไม่แน่น
ถ้ำหลวง สาบ สาบ ไม่ใช่แม่
ถ้ำหลวงสาบเออใช่ถ้ำหลวงสาบ
ถ้ำหลวง สาบ จะมีลุงด้วย เขาเรียกว่าถ้ำลุงเหรอ
เขาบอกว่าในถ้ำเป็นสีรุ้ง ซึ่งเราก็ไม่มั่นใจว่า
เราเห็นแต่รูปเนาะ ไหนๆก็อยู่ใกล้ๆแล้วก็จะ
รุ้งจริงไหม
ก็
อ่ะ
จะลองไปดู แต่ง่วงมากอะเอาจริงอยากดื่มกาแฟจังเลย
ตอนนี้เราน่าจะไปร้านกาแฟก่อนหรือเปล่า เพราะเราตามคุณชนกวนันท์อยู่นะคะ
อ๋อ เราไปร้านกาแฟก่อน ซึ่งฉันเนี่ยไม่เคยรู้ plan อะไรเลย เอาจริงปะ
ไม่รู้ชื่อด้วยจ้ะไม่ใช่แค่แผน
ไม่รู้อะไรสักอย่าง ตามเขามาตลอด
อ๋อโน่นโน่นคุณคุณชนกวนันท์กำลัง
ชี้เป้า
บอกทางชิโบชิเบะให้เราจอดอยู่นะคะ เราอยู่ที่ร้านอุ้ยคำกาแฟหรือเปล่า
ฮู้กออุ้ยแปลว่าอย่าง
ไม่รู้
เออบ่ฮู้กะวาย
ไม่รู้ ไม่รู้อุ้ยแปลว่าอะไรจ๊ะ
วาย อุ้ยแปลว่า
คุณยายเหรอ
คือเป็นคำเรียกเออคุณยาย
งั้นถ้าฉันเรียกเธอว่าอุ้ยดาได้ปะ
ไม่ได้
อุ้ยดา
ไม่ได้ ถึงแล้ว ร้านกาแฟ อุ้ยคำ อะไรนะ ผิดแหละ ชื่อผิดแหละ
เอาใหม่
ชื่อว่า อุ้ยแก้ว
อุ้ย
กาแฟ
เปลี่ยนชื่อให้เขาอีก
ตลอด เธอด้วย
<laughs> ใช่
กินกาแฟไหมจ๊ะ
ทานค่ะ
เชิญค่ะ
เสียงสองเสียงสูงเลยค่ะ
เชิญค่ะ
เหมือนอยู่นี่นาน
เป็นนางแบบไงคะเป็นนางแบบเก่าไม่ไม่เก่าไม่เก่าเป็นอยู่
นางแบบอ่ะนางแบบค่ะ เป็น <laughs> เป็นอยู่หนูข้างหลังข้างหลังหน้าใหม่
น้ำมัน
หน้า
เฮ้ย
เออเออเบอร์แรง เบล เบล
In one hundred fifty meters, turn right onto Route thirteen forty-nine.
เบลดูใบไม้ เหรอลูก
Head south, then turn left.
อ๋อหลับแล้วเหรอคะ น้อง น้องทำหน้าโคอาล่าอีกแล้วอ่ะลูก หนูหนูใบไม้ร่วงอะครับ
ชอบเวลามันทำหน้างง
อ่ะหนูหนูใบไม้ร่วง
เราไปถ้ำแล้วนะ
อ่ะใบถ้ำนะคะ เราแวะอะไรคะกินข้าวที่
ร้านร้าน ร้าน ลาบรุ่งนภา วันนี้เราถึงที่
ถ้ำหลวงแม่สาบ
ถ้ำหลวงแม่สาบแล้ว นี่ เป็นอย่างนี้ข้างนอก ก็วันนี้เป็นวันสิ้นปีเขาก็เลยให้เข้าฟรีจ้ะ
เข้าฟรี เสียแค่
เสียแค่ค่าหมวก นี่ แต่ว่าสัตว์เข้าไม่ได้ก็ต้องรออยู่ในรถ เราไม่ได้เข้าเพราะว่ามันต้องรอคิว แล้วก็ต้องใช้เวลาในถ้ำแหละ เลยไม่ได้อยากจะปล่อยเด็กไว้ในรถนาน ก็เลยแค่จะไหว้พระแล้วก็กลับ แล้วก็เราจะมาใหม่ เพราะว่ามันสวยจริงๆ ดูจากรูปคือ อยากเข้ามาก แต่ก็ทำใจทิ้งลูกไม่ได้จ้ะ
อืม ไป คือมันเข้าไม่ได้เพราะว่าคนเยอะต้องรอ เพราะว่าอากาศข้างในอ่ะค่อนข้างจำกัด
มันจะแย่ง แย่งอากาศ
คือเราแค่แวบขึ้นมาทางขึ้นเพื่อไหว้พระเท่านั้นค่ะ นี่ให้ดูบรรยากาศข้างนอก คนเยอะมาก